สวัสดี สมาชิกทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีงานน่าสนใจมาให้กับสมาชิกกันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นพนักงานราชการทั่วไปนะครับ ของสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตสองพิษณุโลก สมัครที่พิษณุโลกจริงแต่ทำงานที่เพชรบูรณ์ อุตรดิตถ์และตากนะครับนะคนไหนสนใจทำงานพนักงานราชการเนี่ยสามารถที่จะไป สมัครสอบกันได้เลยนะครับนะ ตัวงานที่น่าสนใจคือเนี่ยเจ้าพนักงานธุรการเนี่ยสวพสองเนี่ย ทำงานที่เพชรบูรณ์นะครับเนี่ยใช้วุฒิปวสหรืออนุปริญญาสามปีนะฮะสาขาบริหารธุรกิจบัญชีการตลาดเลขานุการคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับ ส่วน ทำงานที่อุตรดิตถ์นะครับจะเป็นเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปนะครับหนึ่งอัตรานะเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับใช้วุฒิปตรีทุกสาขานะครับ อ่า ส่วนงานของ ตากนะครับ พนักงานประจำห้องทดลองนะครับ ใช้วุฒิมสาม มศสาม มหกครับเงินเดือน หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับ งานสาม ตำแหน่งขั้นต้นเนี่ยไม่ต้องสอบผ่านกพนะครับ ใครสนใจหรือมีประสบการณ์เนี่ยสามารถไปสมัครได้เลยนะครับ ที่สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตสองพิษณุโลกนะครับตั้งแต่วันที่แปดถึงสิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะ เนี่ยหรือสามารถดูรายละเอียดได้ที่ ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์วางไว้ ตรงรายละเอียดในคลิปนะครับนะถ้าสนใจก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับนะ สมัครตั้งแต่แปดถึงสิบห้ากุมภาพันธ์นะครับไม่ต้องผ่านภาคกนะครับ บุคคลทั่วไปสามารถสมัครได้นะครับผม ใครอยากเป็นพนักงานราชการเนี่ยสามารถไปสมัครได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองยกตัวอย่างนะครับเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปนะครับ ดาวน์โหลดมาให้เนี่ยครับนะเราก็ลองอ่านรายละเอียดกันดูนะครับนะ พนักงานราชการเนี่ยข้อดีของเขาคือเนี่ย งานเนี่ยเขาจะเป็นอัตราจ้างสี่ปีครั้งหนึ่งนะครับค่อนข้างที่จะ ถ้าเทียบจากข้าราชการรองลงมาก็ ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะระดับสี่ปีนะอาจจะมีจ้างต่อเงินเดือนก็ แล้วแต่หน่วยงานมันอาจจะมีขึ้นหรือไม่ขึ้นก็ได้นะครับนะ ก็เป็นลูกจ้างนี่แหละครับนะ ใช้วุฒิประกันสังคมอะไรประมาณการสังคมเงี้ยนะครับต้องขออภัยด้วยลิ้นมันพันกันนะครับนะ ใช้ประกันสังคมเนี่ย นะ เราจะเห็นว่าสมัครที่พิษณุโลกนะครับ นะ ถ้าสนใจก็สามารถมาสมัครได้เลย มีค่าธรรมเนียมตำแหน่งละสองร้อยบาทนะครับนะต้องอ่านรายละเอียดตลอดนะครับเวลามาสมัครสอบเนี่ย นะขึ้นชื่อว่า สมัครสอบเนี่ยเห็นไหมก็จะมี จะเขียนในท้ายเนี่ยจะทำที่เพชรบูรณ์นะ เป็น เจ้าพนักงานธุรการนะครับเนี่ยทำที่อุตรดิตถ์ก็จะเป็น เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปนะครับเนี่ยใช้วุฒิปอตรีทุกสาขานะ อ่า สามารถดูรายละเอียดกันได้นะครับนะเดี๋ยวถ้ามีงานใหม่ๆเนี่ยก็จะมาโพสต์อย่างนี้ ให้กับทุกคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับหรือใครสนใจเนี่ยก็สามารถดูในเว็บ ที่ผมได้ทิ้งไว้ในรายละเอียดในคลิปได้เลยนะครับนะ ถ้ายังไงอย่าลืม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ